สนับสนุนโดยพนาสนกรุ๊ป คุ้มค่าน่าอยู่ ศูนย์สอง เก้าศูนย์หก เก้าห้าแปดศูนย์ ถึงหนึ่ง
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายครับของรายการ SME Academy นะครับผมยังอยู่กับคุณปรินดาแตรวิจิตรศิลป์นะครับผู้ก่อตั้งบริษัท Golden อุตสาหกรรมไม้อัดหญ้าแฝกแล้วก็เมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยได้ทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ต่างๆกันไปแล้วนะครับผมก็แอบเห็นเหมือนกันนะฮะว่าแบรนด์กับบริษัทเนี่ยต่างกันอยู่ครับบริษัท Golden แต่ว่าทำไมเป็นแบรนด์ปรินดาเนี่ยหลายคนก็สงสัยเหมือนผมเหมือนกันเพราะแอบเห็นหลายๆผลิตภัณฑ์ติดแบรนด์ไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่มาไงฮะ
จริงๆก็เกี่ยวกับเรื่องยังไงคะ สร้างแบรนด์ที่แข็งแรงด้วย
อืม
ตอนแรกเราจะตั้งแบรนด์ เอ่อ Golden ก่อน
ครับ
ค่ะ ซึ่งจะขายเป็นวัสดุแผ่น แผ่นอัด
เป็นแผ่นแผ่นอัด
ใช่ค่ะ เป็นแผ่นอัด ซึ่งคนก็รู้จักกันเยอะ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จดทรัพย์สินทางปัญญาด้วย ทุกตัวนี้เราจะมีการจดสิทธิบัตร
อืม อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ แม้แต่แบรนด์ของเราก็มีการจดเครื่องหมายการค้าเพื่อ
อืม
เพื่อความแข็งแรงของเราเวลาเราส่งออกหรือว่า
อืม
เอ่อ เข้มแข็งทางการตลาดนะคะ
ครับ
ต่อมาคนก็พอเราทำเป็น Product ออกมา คนก็จะมักจะเรียกว่าปรินดาแบบ เอ่อ ติดคำว่าปรินดาอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าแบรนด์ Product น่าจะเป็นปรินดา
อืม
เอ่อ ปรินดา Natural Product
อ
ค่ะ ก็เลืยกลายเป็นสองแบรนด์ขึ้นมาค่ะ
ม ครับแต่ว่าก็ทำงานควบคู่กันไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ทั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นคนก็จะเป็นที่รู้จักทั้งสองแบรนด์นะคะแต่
ครับ
Golden นี่จะมาก่อนเพราะว่าเราก่อตั้งก่อน
อืมอะมาแยกเรื่องของการเจาะเรื่องของการตลาดกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ Golden เป็นไม้อัดพวกนี้นะครับ
ค่ะ
การตลาดปัจจุบันเป็นยังไงครับ
ก็ได้รับการตอบรับในกว้างขวางมากขึ้น อย่างสถาปนิก
อืม
เพราะว่าแผ่นอัดพวกนี้มีการตกแต่งใน เอ่อ อย่างโรงแรมสปริงฟิลด์เนี่ยค่ะ
ครับ
ชะอำรีสอร์ทแอนด์สปา
อืม
แล้วก็ตกแต่งที่สมาคมสถาปนิกในพระราชูปถัมภ์อะค่ะ ที่สยามดิสคัฟเวอรี่
อืม ครับ
ก็สวยมาก แล้วก็มีพระราชวังมฤคทายวัน แล้วก็ใน ในต่างประเทศก็มีสเปน เอ่อ อังกฤษหลายประเทศที่มีการสั่งซื้อแผ่น
ในการส่งออกผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยมาจากธรรมชาติด้วยแล้วก็แปรรูปยากง่ายยังไงบ้างครับกับทั่วๆไป
ค่ะ ก็เหมือน เหมือนไม้จริงอะค่ะเหมือนไม้จริงถามว่ายาก
อือฮึ
ยากง่ายไหม ยากทางด้านการ การตลาดนี่ก็หมายถึงว่ามันเป็นสินค้าใหม่
อือฮึ
ทุกคนจะ เอ่อ ดูว่า เออ มันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเขาได้ทราบ
อืม
เอ่อ ได้เห็นวัสดุแล้ว หรือว่าได้ทราบความหมาย ได้ทราบดีเทลของมันแล้วเนี่ย เขาก็จะยอมรับแล้วก็ สนใจมากขึ้น ยิ่งโดยในเฉพาะต่างประเทศนี่ก็ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ
ครับผม คู่แข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้เรายังอยู่ใน
จดไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
จดสิทธิบัตรไว้
ค่ะก็ยังไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นการตลาดของเราก็คือ ก็เราก็ต้องขยายให้คนรู้มากขึ้นน่ะ
อืม
ค่ะ เราก็จะมีการออกบูธทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ
แต่คนไทยก็น่ารักนะคะ ก็ให้การสนับสนุนมากขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ออร์เดอร์เป็นยังไงบ้างครับ ณ ปัจจุบัน
ก็ ก็ดีนะคะ ก็คือเลี้ยง เลี้ยงตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็งาน งานก็จะเยอะ แต่จริงช่วงของเทศกาลของขวัญก็จะงานเยอะขึ้นแต่โดยปกติงานแผ่นก็
อืม
ก็ไปได้ดีอะค่ะ
ครับ อย่างวัสดุที่นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ปัจจุบันเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยหายาก หรือว่ามันขาดแคลน หรือว่าเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ หรือว่าไงครับ
เอ่อ เอา เอา เอาเรื่องนี้ก่อนนะคะว่าวัสดุมีมากไหม
ครับ
ตอนนี้เราก็พอกับกำลังการผลิต
อือฮึ
เพราะว่าเราจะพัฒนามาถึงด้านการพัฒนาวัสดุเนี่ยเราจะพยายามพัฒนาวัสดุไปมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ในอนาคตเราอยากจะพัฒนาให้ใช้ได้หลากหลายมากกว่าเป็นแผ่นอัด
อืม
ค่ะ โดยการใช้วัสดุในบ้านเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าการที่เราเอาวัตถุดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยผลิตแล้วไปส่ง ส่งออกเนี่ย ผลเม็ดเงินที่ได้ก็คือกลับมาในประเทศเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ ไม่ใช่เราไปซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศแล้วมาผลิต อันนี้ค่ะ มันก็ไม่ใช่ ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรให้ ให้กับประเทศมาก
วัสดุที่เรานำมาทำ แล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ที่บอกว่านอกจากคุณปรินดาเนี่ยออกแบบเองด้วย แล้วก็ไปขอความร่วมมือจากนิสิตนักศึกษาในการที่แข่งขันออกแบบไอเดียต่าง
ค่ะ ค่ะ
ๆ แล้วนำมาสู่ผลิตภัณฑ์ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับการส่งเสริมตรงนี้ครับ
ก็ได้รับการตอบรับดีมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ วัสดุพวกนี้ก็สร้าง เอ่อ เหมือนเป็นทางเลือกใหม่ให้ผู้บริโภค
ครับ
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาใกล้ธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ได้
อืม
ได้ใช้ เอ่อ วัสดุที่ เอ่อ เป็นทรัพยากร จริงๆหญ้าพวกนี้หรือว่าเศษวัสดุพวกนี้เป็นทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด
ครับ อืม
ป่าไม้ต้นไม้ต้นนึงเราตัดเนี่ย ปลูกมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปีตัดวันเดียวใช้ครั้งเดียว แต่อันนี้เป็นทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด
อืม อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อ บ้านเราอะค่ะ มีวัสดุตรงนี้ สิ่งเหล่านี้เยอะมาก
ค่อนข้างเยอะนะอืม
ส่วนใหญ่ก็จะมี เราก็จะมีราชบุรี กำแพงเพชร เอ่อ ชลบุรีต่างๆ หรือว่าในช่วงสมุทรสาคร ซึ่งที่เราตั้งโรงงานอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะมีโรงงานคั้นน้ำส้ม ก็จะมีเปลือกอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เราก็สามารถ เอ่อ นำมาแปรรูปได้ค่ะ
ครับ เป็น เป็นช่วงหรือว่าเป็นแล้วแต่ออร์เดอร์ครับ ในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ออกมาแบบเนี้ย
คือ อย่างว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะออกแบบของเรา แต่ว่าถ้ามีออเดอร์ของลูกค้า ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีแบบของลูกค้ามาให้เราผลิตก็ได้อะค่ะ
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบไหนครับ เป็นของที่ไม่ใช่ของที่เอาไปวางจำหน่ายในท้องตลาด หรือว่าเป็นของที่ อ่า พรีเมียมไว้แจกสำหรับลูกค้าของเขาโดยเฉพาะหรือว่าไง
ก็มีหลายหลากหลาย
หลายแบบ
หลายกลุ่มเหมือนกัน เพราะว่าอย่างแผ่นเนี่ยก็จะเป็นลูกค้า
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้านักออกแบบหรือว่า
ครับ
เอ่อ ผู้รับเหมาสถาปนิก
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นของพวกนี้อาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่เขาทำแพคเกจจิ้งค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นของใช้ของตกแต่ง ซึ่ง เอ่อ ปีหนึ่งคนก็จะชอบตกแต่งบ้าน ก็จะเปลี่ยนสไตล์หรือว่าเปลี่ยนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็กลุ่มของขวัญก็จะเป็นเทศกาล
ปัญหาอุปสรรคเนี่ยหลายคนอาจอยากจะทราบนะว่าแต่ละย่างก้าวที่ผ่านมา มาจนถึงการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง นี่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ก็จะเล่าคร่าวๆ เพราะว่าอุป-
ครับ
อุปสรรคแน่นอนมันต้องมีแต่ระหว่างนั้นน่ะ
อืม
อย่างที่บอกเราเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกๆว่าเราเริ่มจากหญ้าแฝก
ครับ
แรกๆก็หญ้าแฝกก็มีน้อย ทำให้เราเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองว่า
อืม
เราต้องพัฒนาวัสดุอื่น
ครับ
ค่ะ เราก็พัฒ- เอ่อ พัฒนามาเรื่อย หรือว่าปัญหาระหว่างการผลิตเนี่ยก็จะมีปัญหาแบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา หรือแม้กระทั่งมาถึงปัญหาการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ
อือฮึ
เราก็ต้อง เอ่อ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
อืม
โดยทั้งพนักงานแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้จากหน่วยงานต่างๆเพื่อมาพัฒนาองค์กรแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เรา
อืม ครับ
อยู่เสมอ
อยู่เสมอนะครับ
และณวันนี้ก็ต้องไม่หยุดพัฒนาค่ะไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ บอร์ด เป็นแผ่น หรือว่าจะเป็น product
ครับ ก้าวต่อไปเลยครับ ทั้ง Golden แล้วก็ทั้งปรินดาเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปครับ ว่าตอนนี้วางแผนหรือว่ามองอนาคตไปถึงไหนครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็จะพัฒนา เอ่อ ให้มากกว่าเป็นบอร์ด ให้มากกว่าที่จะเป็นแผ่น
อืม
ค่ะ อาจจะเป็น เอ่อ ไปใช้ในเชิงวัสดุก่อสร้าง โดยใช้วัสดุเหล่านี้ไม่ต้องมาตัดไม้ทำลายป่า
อืม
หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ กำลัง กำลังวางแผนกันอยู่อะค่ะว่าจะ
ครับ
จะทำเป็นยังไงค่ะ แต่ทุกอย่างเราก็จะให้มันเป็นระบบ แล้วก็ระวังมากขึ้น เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากสำหรับผู้ประกอบการที่ทำอยู่ แล้วก็หน้าใหม่ที่จะก้าวเข้าสู่วงการ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านไหนก็ตามแต่ มีข้อคิดอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือความอดทนค่ะ
อืม
เรา เราต้องตั้งใจจริงก่อน แล้วก็ต้องอดทน แล้วเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค ถ้าเราตั้งใจแล้วไปให้ได้ อย่าท้อถอยค่ะ แล้วจริงๆที่ปรินดามองตัว เอ่อ Product พวกนี้ที่เกิดขึ้นมาได้ คือมองจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิกฤตเป็นโอกาสมากกว่า
ครับ อืม
ค่ะ แล้วเราพยายามมองว่าบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่สามารถผลิตได้ อย่าไปมองไกล มองสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอให้ตั้งใจจริง แล้วก็ เอ่อ มีความมุ่งมานะ แล้วก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้รู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจนะครับนอกจากจะประสบความสำเร็จแล้วยังคงคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและแน่นอนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาทำเป็นชิ้นงานเป็นผลงานเนี่ยนะครับมาจากธรรมชาติและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับวันนี้ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบพระคุณคุณปรินดานะฮะที่มาแลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจกับเราในรายการ SME Academy ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการ SME Academy ได้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับนอกจากจะดำเนินการเรื่องของการทำธุรกิจแล้วต้องควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะว่าทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากบริษัทแห่งนี้เนี่ยทำมาจากวัสดุธรรมชาตินั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าคุณปรินดาแอบบอกผมไว้ด้วยนะครับว่าสามารถที่จะทำได้ก็คือเปลี่ยนหญ้าให้เป็นทองคำนั่นเองครับและวันนี้หากคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยก็ติดต่อกันมาได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับพบกับรายการ SME Academy ได้เป็นประจำทาง เอ แบค Channel วันนี้ผมสถาพรเรียป่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เรา เราต้องตั้งใจจริงก่อน แล้วก็ต้องอดทน แล้วเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค ถ้าเราตั้งใจแล้วไปให้ได้ อย่าท้อถอยค่ะ